เจอแล้ว มันถ้ามันไม่ผิดมันก็ไม่ใช่เราอะเนาะ
เออ
หลงทางไปไม่ถูก
ไม่ต้องไปแล้ววันเนี้ย เล่นอย่างเงี้ยแหละสนุกดี
เราหาชั้นแปดไม่เจอ แล้วมันสุดแล้วอะมันสุดหลังคาแล้ว หรือว่ามันจัดอยู่บนหลังคากันนะ คือเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นแปดมันอยู่ไหนอะ
ทุกคนนะคะ วันนี้คอนเทนต์ของเราก็คือ การตามหาสถานที่ที่เราต้องการไป เรามาอยู่ที่ชั้นที่ถูกต้องแล้ว
ไม่ใช่เราอยู่ชั้นเจ็ดอยู่เลย
เอ้า เราไม่มีอะไรถูกต้องเลยเหรอ
ไม่มี เราไปถามยามมาแล้ว อุ้ยเรียกยามได้ไหมเรียก
ใช่
security
Security guard
ว่าทางที่ถูกต้องมันไปทางไหน เจอแล้ว อันนี้คือมาซื้อตั๋วหน้างานใช่ปะ
ใช่
หน้างาน หกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้า วี ไอ พี ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ถูกต้อง
เออเราซื้อไว้แล้วแค่ใบเดียว เพราะว่าจะเข้าแค่คนเดียว
ใช่ ไปค่ะ
โอ้ตะคริวกิน สาม สอง หนึ่ง
วี
เม่
วิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานอะไรคะ
อยู่ที่งานจิบิค่ะ
ก็คือถ้าใครมาไม่เป็นก็ถามทางนะคะ ไม่ต้องเดินหา เพราะว่ามันเหนื่อย
มาพูดถึงตอนที่เราซื้อตั๋วกันดีกว่า คือจริงๆหน้างานอ่ะเราก็มาซื้อตั๋วได้แต่พวกเราอ่ะซื้อกันก่อน
อืม
ซื้อช่วงเขาเรียกอะไรนะ early
Early ใช่ Early Bird
early bird เท่าไหร่นะ
อยู่ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ใช่ เราไม่ได้ซื้อ วี ไอ พี เนาะ
อืม ไม่ได้ซื้อ
ใช่ เราเราอยากมามากก็คือซื้อตั้งแต่แบบรอบแรกที่เขาเปิดเลยทันที
เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงก็คือเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ
โอเค ไปกันเลย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเงื่อนไขแล้วก็กฎนะคะว่าห้ามอะไรบ้างนะคะ ซึ่งสิ่งที่เรานำมาเราห้ามเข้าไปก็คือนี่ค่ะ ห้ามสัตว์เลี้ยงนะคะ
สาเหตุที่เราซื้อหนึ่งใบ
ใช่ เพราะว่าเรา
ก็เพราะว่า
<laughs> อุ๊ย พอเขาห้ามสัตว์เลี้ยงเข้ามาเราก็เลยต้องซื้อแค่ใบเดียว
ให้เพื่อนๆมาเดากันดีกว่าว่าคนไหนกันนะที่เป็นสัตว์เลี้ยง <laughs> ไปกันค่ะ
แล้วก็เฉลยแล้วนะคะ
เดินปัดกล้อง <laughs> เฉลยแล้วนะคะว่าสัตว์เลี้ยงคือใคร <laughs> นี่อันนี้ก็คือเราเป็นภารกิจของพวกเราที่ต้องไปสแตมป์ตามจุดต่างๆนะคะ ทุกคนมันก็จะมีรูปแล้วก็ตัวปั๊ม เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันค่ะ ทุกคนเคยดูเรื่องนี้ไหม เรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ Yesterday หรือเปล่า คือเป็นเรื่องเรื่องแรกๆที่เราเคยดูเลยนะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คือผู้หญิงคนขวาเป็นวัยเด็กของผู้หญิงคนซ้ายเว้ย มันก็จะเป็นแบบว่าย้อนยุคกลับไปอะไรเงี้ยว่าเมื่อสมัยเด็กเคยเจออะไรบ้างแล้ว
อืม
ตอนเด็กๆเคยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่แต่พอโตมามันก็เป็นเรื่องแบบแค่เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นเรื่องที่ดีนะดูหลายรอบแล้ว
เอาเม
เอา
เออดี
ตอนนี้ก็คือเราเข้ามาอยู่ในห้องแรก ห้องแรกก็คือเป็นการเอ่อเกริ่น เป็นเรื่องราวของนักเขียน
อืม
ผู้สร้าง ว่ามันมายังไงความรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
僕はね、せんきゅうひゃくななじゅうにねん、徳間書店っていうところに入って。
อันนี้ก็คือร้านหมวกของนางเอกของเรา นางเอกเป็นช่างทำหมวกนะ อันนี้ก็คือมุมที่นางเอกทำหมวก ทาดา ส่วนอันนี้ก็คือนางเอกค่ะ อันนี้คือตอนที่นางเอกส่องกระจกว่าตัวเองแก่แล้วอะแบบตกใจ นี่ก็ตกใจเหมือนกัน
อ้าวนี่แก่อยู่แล้วนี่
<laughs> อันนี้คือข้างในปราสาทของฮาวค่ะทุกคน เราเจอโซฟีด้วย อันนี้นะคะเป็นเจ้าชายต่างเมืองที่โดนสาปให้เป็นหุ่นไลกา แล้วก็ช่วยนางเอก
อืม
นี่ก็คือห้องอันรกๆที่มีฝุ่นเขอะๆโต๊ะที่เขากินข้าวกัน นี่ถ่ายโซฟีหน่อย นี่คือโซฟี
โอ้ยน่ากินจังเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ระหว่างที่ทุกคนกำลังชมคลิปอยู่นะคะ ขอแวะมาทักทายสักเล็กน้อยค่ะ วันนี้พวกเรามากันที่นิทรรศการจิบลิเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น แปด ค่ะ จริงๆเราไปกันตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วค่ะ แต่ว่าเนื่องจากติดภารกิจนะคะ เลยเพิ่งได้มีเวลาตัดต่อคลิปค่ะ และเราก็มีข่าวดีจะมาบอกนะคะ นั่นก็คือพวกเราจะกลับมาลงคลิปตามปกติแล้วนะคะ เย้ อย่าลืมรอติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ยังติดตามแล้วก็รอคอยคลิปของพวกเรากันอยู่ ทุกคนคิดถึงพวกเราไหมคะ พวกเราคิดถึงทุกคนเลยนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน enjoy กับคลิปนะคะ
อันนี้ก็คือให้ทุกคนลองมองด้วยตาข้างเดียวดู ลองดูนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไร นี่เราเมื่อกี้เราไปปั๊มสองอัน ซึ่งตอนแรกเราว่าเราไม่รู้ว่ามันจะปั๊มยังไงเว้ย แบบว่าเราจะจับคู่ล่างคู่บนหรือว่าคู่ข้างอย่างงี้ใช่ปะเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะจับคู่คู่บนล่างอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายก็ปั๊มผิดอยู่ดี ทั้งที่เขาก็มีรูปอยู่บนโต๊ะอยู่แล้วนะ มันถ้ามันไม่ผิดมันก็ไม่ใช่เราอะเนาะ
เออ
อันนี้นะคะก็คือเป็น story นะคะ มาเด็ก art Japanese อย่างเรา
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ
อะไรนะ ใช่
โยกะ
เดโชกะ
อืม
<laughs> จบแล้วค่ะทุกคนโหอ่านเราอ่านได้ดีมาก้เลยเนาะ
เย ปรบมือสิคะรออะไร
ทุกคนเราชอบอันนี้มากเลยอะ มันให้ความรู้สึกเหมือนเราอะเข้าไปอยู่ข้างในนั้นจริงๆเลยอะ ส่วนอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่ชอบมากเหมือนกัน นั่นก็คือร้านขนมปังที่กิกิได้ไปทำงานแล้วก็อาศัยอยู่ด้วย แล้วเราก็จะเห็นกิกิอยู่ข้างในด้วยนะ
มีใครอยู่ไหมคะ
ไม่เห็นเลยไง
มองกล้องด้วยนะ ไม่มองข้างหน้าหรอ ขับจักรยาน
และนี่ก็คือแมวของเรา เย้
ฮะ
เย้
นิทรรศการยังไม่จบนะคะ ติดตามต่อได้ในคลิปหน้า ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ